สวัสดีค่ะ ชาววัยรุ่นวุ่นวายนะคะ สวัสดีชาววัยรุ่นพืชไร่นะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ทักทายกัน วันนี้เรามาขึ้นมันแล้วนะคะ จากที่เมื่อคืนนอนผิดลานค่ะ ดันไปนอนอีกลานหนึ่งนะคะ นี่ก็คือโทรถามทางของพ่อเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นมันเส้นค่ะ ล่องต่อนะคะ ไม่ได้เข้าลานเลยนะคะ นี่อินทรีขาวของเรา กำลังตัดมันนะคะ ตัดตัวแม่ก่อนนะคะ ตัวลูกอยู่ตรงนู้น เพราะว่า ตาช่างที่นี่นะคะ เห็นน้องเขาบอกว่ามันจะ ดึงตัวลูกเนาะ ดึงน้ำหนักมันจะไม่ได้นะคะ นี่เรากำลังตัดอยู่เลย มันเส้นนะคะ แต่ก่อนนะคะ อยู่ชัยภูมิเนี่ย ก็เห็นแต่มันหัวเนาะ ไม่ค่อยแบบว่าได้คุกคีกับมันเส้นสักเท่าไหร่
Wow.
อันนี้ก็ได้มาขึ้นมันเส้น ไม่ต้องถามหาความฝุ่นนะคะ ขาวโพลนไปทั้งหัว ปกติก็ขาวอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำหนักตามมาตรฐานเรียบร้อยไม่มีเกิน แต่น่าจะมีขาดอยู่บ้าง เพราะว่าตัวลูกอะมันไม่ได้น้ำหนัก มันสวยนะคะที่นี่มันสวย
Wow.
สวยงามมาก เราก็รอให้น้องเขาตักนะคะ แต่ตัวแม่นี่คือจะได้น้ำหนักอยู่นะคะ ตัวลูกน่าจะไม่ได้ ทักทายกันนะคะ เช้าวันนี้เช้าวันอะไรเอ่ย วันอาทิตย์หรือเปล่า กินข้าวกันแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ กินต้มไข่กับปลากระป๋องไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เช้านี้เพื่อนๆได้อะไรกินคะ ฝุ่นนี่อลังการงานสร้าง ร้อนมาก แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็นอนหนาวอยู่นะ เพราะว่าอันนี้มันอยู่ใกล้เขตชายแดนเนาะ มันก็อากาศมันก็เย็นหน่อยนะคะ ภาคเหนือนี่อากาศดีค่ะ อากาศดีมาก มันถ้าเกิดจะร้อนก็คือไม่ได้ร้อนแบบมากเหมือนภาคอื่นๆนะคะ ภาคกลางนี่โอ้โหร้อนใจจะขาด ร้อนแบบร้อนมาก ร้อนแบบ ร้อนจนว่าไม่รู้ไม่มีที่อยู่อะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาคเหนือก็คือร้อนแบบกลางๆนะคะ ร้อน อากาศมันเย็นด้วยนะคะ ตอนกลางคืน ตอนเช้ามาก็กลางวันมาก็ไม่ค่อยร้อนมากนะคะ นี่พลขับสจ.หลิว ทักทายหน่อย
สวัสดีเฮ็ดดีจังบ่สัง
<laughs> เฮ็ดดีจังหมกสังอะ ใช่ไหม
Wow.
ลูกลูก
ฮะ
ลูก
ตัวลูก เป็นแม่ที่ทอดทิ้งลูก <laughs> อันนี้ก็ขายได้นะ เปลือกข้าวโพดเนี่ย อันนี้ก็ขายได้เหมือนกัน อันนี้เป็นความรู้เลย อันนี้จะบอกเป็นความรู้ ก็คือเพิ่งรู้ตอนมาทำงานที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกนข้าวโพด เพื่อนๆเคยเห็นใช่ไหมคะ แล้วก็เปลือกข้าวโพด อันนี้เราขอบอกสำหรับคนที่ไม่รู้ก่อนนะคะ คือเราเอาไปส่งที่ที่หนึ่งนะคะ
Wow.
ไม่บอกนะคะ ว่าที่ไหน อันนี้ถือว่าเปลือกข้าวโพดสวยนะคะ เป็นแบบนี้ได้ราคาด้วย มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะคะ เชื้อเพลิงสำหรับการไปผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่ที่เขาทำเป็นเศษไม้ไผ่นะคะ แล้วก็เปลือกข้าวโพด แล้วก็แกนข้าวโพดอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป็นเชื้อเพลิงได้ดีเลย ก็คือทำแบบนี้จะไม่ได้เสียขาดเสียหายนะ
เบิ่งแม่กับลูก
ไหน
แตกต่างกันเลยอ่ะ
ไหน แม่ทาแป้งนะคะ วันนี้ แม่อินทรีขาวเราทาแป้งนะคะ ทาแป้งพับเรียบร้อยแล้ว อันนี้ตักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นไปชั่ง ชั่งเสร็จแล้วก็จะไปต่อตัวลูกนะคะ แล้วก็มาใส่นะคะ คลุกฝุ่น หนุมานคลุกฝุ่นเรียบร้อยแล้ว ตัวลูกยังขาวสะอาดอยู่เลย อันนี้ตักเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีนะคะ หลายเกรดเหมือนกัน อย่างมันอย่างเงี้ย ก็คือเขาแบบ เขาสับจากแบบเครื่องนะคะ มันก็จะเป็นแผ่นเสมอ เมื่อกี้เดินไปดูแล้วคือสวยนะคะ แต่บางที่นะคะ มันก็จะป่น ถ้าป่นเนี่ยมันจะได้น้ำหนักหน่อยนะคะ ป่นจะได้น้ำหนัก แต่ว่ามันจะไม่สวย ถ้าไปลงอ่ะ บางโรงงานเนี่ย คือเขาจะไม่เอานะคะ ทุกคนก็สงสัยว่ามันสำปะหลังเนี่ย มันจะไปทำอะไรได้บ้างนะคะ จากที่รู้ๆนะคะ ที่รู้ๆเลยเนี่ย น่าจะไปทำ อาหารสัตว์ก็ได้นะคะ แล้วก็ไปทำส่วนประกอบนะคะ ของเครื่องสำอาง อันนี้รู้มา เพิ่งรู้มานะคะ ไม่แน่ใจว่าไปทำส่วนไหนของเครื่องสำอาง แล้วก็ทำเป็นกรดนะคะ มีเป็นกรดด้วย อันนี้พอเรามาทำงานแบบนี้เราก็จะ รู้นะคะว่า ที่มาที่ไปของอันนี้คืออะไรบ้าง อันนี้ใช้อันนี้อะไรได้บ้างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ พอเราเข้ามาอยู่ ในวงการรถ เกษตรนะคะ ก็จะรู้บ้างว่าอันนี้อย่างนี้นะอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะให้ดูนะคะ เราจะไม่บอกสถานที่ เราจะสามารถพูดและให้ดูได้นะคะ เป็นบางส่วนนะคะ แต่บางส่วนเราก็ขอเก็บเป็นความลับนะคะ เพราะว่า มันเป็นความลับของบริษัทนะคะ อันนี้เราก็จะถ่ายให้ดูการทำงานทั่วๆไปพื้นฐานของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็จะ น้ำหนักใส่อีก500นะคะ ก็จะเน้นท้าย เราจะเอาตัวแม่เสร็จแล้วเราก็จะได้ไปใส่ตัวลูกค่ะ ลานเนี่ยลานทางภาคเหนือเนี่ยนะคะ มันจะไม่ค่อยเหมือนทางภาคอีสานหรือภาคกลางนะคะเขาก็จะเป็นพื้นที่ของเขาโดยแบบว่าบางทีอยู่บนเขาก็มีนะคะ เส้นทางไปยากลำบากก็มีนะคะ ทางภาคเหนือแต่ว่าผลผลิตที่ได้นะคะ ก็คือสวยมากนะคะแล้วก็ได้ราคาไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดนะคะ ยางพาราหรือมันสำปะหลังนะคะ ตรงนี้ก็คือคุณภาพนะคะ ไม่ได้ด้อยกว่าไปกับภาคไหนๆเลย ปกติแล้วเราก็จะเจอแบบว่า พืชผลทางการเกษตรอ่ะ มันจะได้แบบเราจะเจอแค่ภาคอีสานอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เราไม่ได้คิดว่าภาคเหนือมันจะมีเยอะขนาดนี้ แต่ก็คือพอมาอยู่แล้วจริงๆ
Wow.
คือเขาสามารถทำได้ทั้งปีอะค่ะ มันก็มีหมดมะม่วงลำไยนะคะ มีผลไม้ มีต้น มะม่วงหิมพานต์อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเงาะมีอะไรหมดเลยนะคะ มีเหมือนภาคอื่นๆ แล้วก็เป็นอากาศแบบคล้ายๆคลึงๆกับภาคใต้ ไม่ใช่ว่าคล้ายคลึงอะแทบจะเหมือนภาคใต้เลยนะคะ แต่เพียงแต่ว่าภาคใต้ไม่มีอากาศหนาว แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ แต่มีการกรีดยางเหมือนภาคใต้เลยนะคะ อันนี้ที่บริษัทเรานะคะ ก็มีน้องคนหนึ่งที่เป็นภาคใต้มาจากตรัง เดี๋ยวถ้าเกิดได้วิ่งงานคู่นะคะ เดี๋ยวจะรีวิวน้องบ่าวคนนี้ให้ฟังนะคะสอพีท
Wow.
เมืองตรัง วันนั้นทักมาอยู่พี่ถ้าเกิดดังแล้วอย่าลืมผมนะให้มันดังซะเถอะพีท บอกเดี๋ยวรีวิวคนใต้มาอยู่ภาคเหนือซิจะเป็นยังไง นะคะ อันนี้ใกล้นะคะ อีกประมาณสัก40-50 โลก็จะเป็นชายแดนลาวค่ะ ชายแดนลาวนะไม่ได้ไกลมาก นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราต่อลูก เพื่อจะไปเอาตัวลูกใส่มันนะคะ แต่ว่าตัวลูกมันจะไม่ได้น้ำหนักหรอกค่ะเพราะว่ามัน เส้นนะคะมันเส้นใหญ่นะคะมันแผ่นใหญ่ ตอนแรกมาขึ้นมันเส้นเข้าใจว่ามันเส้นแบบซอยเอาอะแต่อ๋อเขาเรียกว่ามันเส้น หรือว่าสจ.หลิว ใส่ลูกได้ไหมได้ลำโพงมาใหม่นะคะ เรียบร้อย
Wow.
ตอนแรกมาขับอะแล้วทีนี้ มีคนพูดเหมือนกันนะคะว่าการต่อลูกอะถอยต่อลูกอะแล้วเปิดประตูดูอะก็คือคนที่ไม่เป็นคนที่ไม่ชำนาญแต่ว่าเท่าที่ดูมานะคะรุ่นพี่ที่เขาขับแบบมาเป็น10-20 ปีเขาก็เปิดประตูดูนะคะ มันเพื่อความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คลิปนี้จะนานหน่อยเพราะว่าเราจะถ่ายบรรยากาศงานของเรานะคะ ให้ดูเลยสดๆเรียวๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ว่า กดหัวใจให้นะคะ บางคนก็คอมเมนต์เล่นก็มีนะคะ ก็ เจอเพื่อนเยอะเลยนะคะ หน้าแปลกๆเลย แล้วก็มาขอติดตามแล้วก็ติดตามกลับ แค่นี้ก็คือดีใจนะคะ เพราะที่ผ่านมาก็คือเล่นแต่ถ่ายรูปแล้ว ก็คือใส่วิดีโอใส่เพลงไปตามปกติ ซึ่งเราไม่คิดว่าเราจะได้ถ่ายการทำ